แล้วเราจะเห็นตัวเลขไหมลองดูนะ เห็นไหมฮะเห็นตัวเลขเลย คือมันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หลังจากที่ผมตัดแล้วนะฮะ ตัดให้ขาดเลย นะครับ ผมก็จะเอามาร้อยเข้าตรงนี้ สวัสดีครับพี่ๆที่ กดติดตามช่องBigChornรถบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการ เปลี่ยนแผ่นกันฝุ่นเกียร์เชฟโรเลตโซนิกแล้วก็เปลี่ยน หน้าจอวิทยุนะครับ ตรงช่วง ที่เป็น ช่องไฟนะ ให้เราดู ตัวเลขนะครับ เพลงต่างๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตัวจอตัวนี้นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย ถ้ามันเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวที่มันเสียไว้ นะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ผมลอกออกไปเรียบร้อยแล้วทำให้เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ว่า ตัวเลขที่แท้จริงของมันเนี้ยคืออะไรนะ ฮะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวผมนะ จะลองเอาแผ่นฟิล์มเนี้ยที่ผมซื้อมานะ ทาบดูนะครับ แล้วเราจะเห็นตัวเลขไหมลองดูนะ เห็นไหมฮะเห็นตัวเลขเลย คือมันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้วนี่ผมเปิด AM แล้ว นะมองเห็นตัวเลขเลยนะ ไม่สามารถมองเห็นได้ตาเปล่านะครับ โดยที่จะต้องใช้ฟิล์มตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็ ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะ ตัวฟิล์มหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันนะ เวลาเราซ่อมหรือว่าเวลาเราส่งซ่อมนะครับ ราคาเปลี่ยนก็อยู่มาสัก700 800ถึง 1,000 บาท นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเองนะครับ ขอคุณผู้ชมหรือพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยลองทำตามได้นะครับในยามวันว่างๆนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่กับโซนิกนะรถรุ่นอื่นก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะ ตอนแรกเราต้องถอดหน้ากากก่อน นี้ก็เบามือหน่อยนะครับ เบามือนิดนึง ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น กิ๊บแบบนี้ นะ ก็ดึงออกตรงๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปบิดไปเอียงมันก็จะไม่หักนะ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เราจะใช้เป็น เบอร์7นะครับ ปิดสวิตช์ on ก่อน ใช้เป็นเบอร์7นะ ลูกบล็อกเบอร์7นะครับเป็นกรอบแก่ก็ได้ ครับน็อตจะมีทั้งหมด4ตัว4โตนะฮะ คลายไว้ก่อน ครับ โอ้แน่นไหม แสดงว่าไม่เคยถอดเลยนะ ทำไปพร้อมกันนะครับ ก็ผมถอดน็อตหมดเรียบร้อย4ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดึงมาตรงๆดึงออกมาแล้วนะครับก็จะมีปลั๊กทั้งหมด2ตัวนะ ฮะก็เดี๋ยว เราจะมาถอดปลั๊กออกทั้งหมดเลย หรือจะไม่ถอดปลั๊กก็ได้นะเพราะตอนนี้ผมดูน็อตอ่ะด้านข้างอ่ะจะมีน็อตทั้งหมด2ตัวนะครับข้างนี้1ตัวตรงนี้เลยที่ผมชี้นะกับข้างนี้1ตัวนะ ไม่ถอดปลั๊กก็นะเดี๋ยวมาถอดน็อต ตรงนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าจะมาแงะหน้าจอออกได้หรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็แกะน็อตออก2ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะลองมาแงะหน้ากากดูก่อนนะ ก็ ผมไม่เคยทำมาก่อนนะต้องบอกงี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> เสียหายหรือเปล่าต้องบอกว่าถ้ามันไม่สำเร็จเนี่ย ก็ต้อง คงต้องไปจอ Android นะครับแล้วก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแงะหมุดนะครับมันจะเป็นเขี้ยวนะตรงนี้ ครับ เรากดมันแล้วก็ดันมาด้านหน้านะ ตรงนี้ง่ายๆอยู่แล้วคุณผู้ชมหรือใครที่พอจะเป็นช่างเนี่ย นะก็ลอง วิเคราะห์ดูหน้าจอนะครับเอาออกมาแล้ว แบบนี้เลย นะกดข้างล่างตัว มี2ตัวแล้วตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าเราไม่ อยากเสี่ยงนะครับ ก็ ให้ช่างเขาว่านะฮะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเขา มาเพื่อการนี้นะสำหรับช่างนะครับ โอเค ครับเริ่มกันเลยตอนนี้เราได้หน้ากากมาเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังมาก็จะเป็นนี่แผงบอร์ด ต่างๆของเขา หลังบอร์ดนะครับจะมีน็อตทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าต้องแกะบอร์ดครับ โอเคตอนนี้จะมีน็อตทั้งหมด1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับบอร์ดทั้งหมดน็อตบอร์ดทั้งหมด9ตัวนะครับเดี๋ยวจะมาถอดกันเลยนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็แกะบอร์ดออกหมดเรียบร้อยแล้วนะ แกะน็อตบอร์ดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาคว่ำลงแบบนี้นะ แล้วก็ที่การนะครับคว่ำแบบนี้เราจะได้ดูว่า อะไรมันจะไม่ตกหายไปนะฮะ แต่พวกนี้มันจะไม่ตกอยู่แล้วมันจะคาอยู่ ทีนี้เราก็จะเจอตัวเนื้อมัน ตัวหน้าจอของเขานะครับซึ่งก็ยังจะมีเหมือนคราบกาวนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราขูดทำความสะอาดนะ ให้เราขูดทำเอ้ยแต่ว่ามันสามารถเอาออกมาได้เลยตรงนี้มันจะเป็นเหมือน หน้ากากครอบเอาไว้เฉยๆนะครับ ไม่ใช่เว้ย ตรงนี้ไม่ใช่หน้ากากครอบไว้เฉยๆป่ะ มันมีบอร์ดล็อกเอาไว้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแปะแค่ตรงนี้พอแล้วกัน นะครับ เอาให้เราพอได้เห็นตัวเลขแล้วก็ทำให้มันกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก่อนนะ เอาละครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดหน้าสัมผัสตรงนี้แล้วนะ ก็ เราจะมาตัดตรงนี้นะครับให้มันพอดี พอดีกับช่องเลยนะครับ คือต้องบอกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ช่างที่เราทำทั่วไปเนี่ยทำแบบถูกต้องแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะแกะกรอบตรงนี้มา แล้วก็ค่อยทาบลงไปแล้วก็เอานี้ครอบอีกทีหนึ่งนะแต่ด้วยความที่ว่ามันต้องบัดกรีนะเพราะว่าเขาบัดกรีล็อกขากรอบเอาไว้ ผมก็เลยจะเอาแบบ ง่ายนะฮะ โอเค ก็ตัวนี้หาซื้อได้ใน Shopee นะครับShopee แล้วก็ Lazada นี่ผมได้แล้ว ตอนนี้ผมได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองแปะ ไม่แปะดิ เดี๋ยวจะลองเสียบก่อน เดี๋ยวจะลองเสียบกลับเข้าบอร์ดก่อนนะ แล้วก็เสียบหน้ากากกลับเข้าไป นะครับ แล้วก็มาลองดูว่า มันเป็นยังไงนะ มันแบบ ยังจะมีภาพขึ้นอยู่หรือเปล่า ผมลองกดให้มันเข้าล็อกก่อน โอเค ตอนนี้เนี่ย มันขึ้นมาแล้ว นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เห็นอะไรอยู่ดี ตอนนี้ผมเห็นแล้ว นะครับ เห็นแล้ว แต่มันกลับหัวกับหาง เฮ้ย มันกลับหัวกับหางวะ เดี๋ยวก่อนนะ คืออะไรเนี่ย แต่ผมเห็นมาแล้วอ่ะ นี่ ได้จะได้นี่ผมเห็นแล้ว โอเค มันติดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คือทำให้เรารู้ว่ามันติดได้ทั้งสองฝั่งนะครับเฮ้ยมันสามารถติดได้หมดแต่ว่ามันจะเป็นกาวอยู่แล้วนะครับ เป็นหมูฟิล์มโทรศัพท์ โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ติดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าด้านหน้าจอนะครับ มันจะมี ไอ้นี่อีกนะ มีสติกเกอร์ให้เราลอกอีกชั้นหนึ่งด้วยจริงๆแล้ว นี่ผมลอกมาแล้ว ตอนนี้มันลอกได้ทั้งหมด2ชั้นนะครับคุณผู้ชม แล้วฟิล์มแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งเนี่ย เราก็ยังเหลือไว้ทำ ตัวอื่นได้อีกนะครับ นะ ไม่ได้เฉพาะเชฟโซนิกนะครับ เชฟคูด อะไรพวกนี้มันก็ชอบเป็นเหมือนกัน แอปติว่าด้วยนะ ถ้าเราอยากจะใช้จอเดิม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ มีจอใหม่ๆนะครับ ให้ใช้ได้เยอะแยะเลย อย่างเช่น Android นะ โอเค ตอนนี้ผมได้ใส่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหน้าจอผมไปขูดมันแรงไปหน่อยนะฮะ จะเห็นว่ามันจะมีลายอยู่ครับ ตรงนี้แนะนำเลยว่าให้เบามือนิดนึง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เราจะมาประกบหน้ากากเขาเข้าไปนะครับ ตรงนี้ต้องดูล็อกให้ดีนะครับ จับซ้ายจับขวาให้มันได้ล็อกแล้วก็ ตบเบาๆนะฮะ มันจะแก๊สพอดีเลย ลบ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 ใหญ่เลย ครับขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชม นะฮะจากตอนแรกนะที่มันไม่มีอะไรตอนนี้มันก็มีแล้ว เอาเฮ้ยแต่จอลายวะ อะไรวะเนี่ย โอเคโอเค this error อะไรของมึงเนี่ย อ๋อโอเคโอเคให้ได้อยู่มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้มันเหมือนกับอ่านซีดีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะจูนนิดนึงนะเดี๋ยวลองจูนนะครับ อันนี้เอาไปที่12นะครับแล้วก็ นี่ฮะ treble ก็เอาไว้ที่สัก10นะเท่านี้พอแล้ว นะแล้วก็ back โอเคครับประกอบเลย ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ test แล้วนะมันติดแล้วก็มองเห็นด้วยนะครับก็สำเร็จลุล่วงไปนะครับสำหรับใครที่ ไม่อยากจะทำเองนะครับก็สามารถไปจ้างนะครับที่ร้านที่เขารับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้นะแต่สำหรับผมแล้วก็เลยอยากจะมาสอนนะครับแล้วผมเองไม่เคยทำหรอกนะแล้วก็มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องหรอกผมคิดว่านะ ก็ถ้าอยากชัวร์นะครับแล้วก็ แน่นอนเนี่ยนะก็ไปจ้างเขาดีกว่านะครับแล้วก็ สำหรับคนที่อยากจะมาดราม่านะครับก็อย่าดราม่าเลยนะเพราะว่า ผมก็ทำ แบบประหยัดนะคือทำเองอ่ะพูดง่ายๆแล้วอุปกรณ์มันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะเราสามารถสั่งซื้อได้นะครับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะมาทำเพื่อให้ช่างเสียผลประโยชน์นะครับหรือว่าช่างจะทำให้ช่างตกงานอะไรเงี้ยคงไม่ตกงานหรอกว่าช่างเขาคงจะไม่รับแค่เปลี่ยนไอ้หน้าจออย่างนี้นะครับอย่างเดียวหรอกนะฮะก็แค่ทำเอาไว้ให้กับคนที่ใช้เชฟนะครับ นะได้ลองหาอะไรทำสนุกสนุกนะติดตามช่องBigChornมันก็ต้องมีอะไรดีมั่งสินะไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมาแถมอันนี้ให้อีกนิดนึงนี่ตัวนี้มันไอ้นี่ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะมาแถมเปลี่ยนให้เลยนี่ดูไปพร้อมกันเลยครับต่อเนื่องกันนะครับจากหน้าจอตรงนี้มันเห็นแล้ว นะต่อเนื่องกันเลยนะครับจาก อันนี้เนี่ยเรามีของแล้วถูกไหมแล้วเราก็จะมาถอด แผ่นครอบเกียร์นะครับตรงนี้เนี่ยให้เราดึงตรงขาวๆนี้ออกก่อน นะครับหาอะไรแข็งๆมาแงะมัน นะตอนนี้ผมก็มือเดียวนะครับ มือเดียว โอเค นะออกเสร็จแล้วผมก็ปลดปลั๊กตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ มือเดียวเหมือนกันนะฮะ มือเดียวยาวๆเลย นะครับผมครับ โอ้โหมือเดียวไม่ได้วะต้องสองละหลังจากออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมทำการจับตรงนี้ นะครับทั้งซ้ายและขวาสองมือนะเดี๋ยวผมจับดึงออกมามือเดียวก็ได้นี่หว่า นะครับเสร็จแล้วนะให้คุณผู้ชมทำการกดปุ่มนี้ ตรงนี้ปุ่มตรงนี้ กดลงไป แล้วก็ดึงคันเกียร์ไปข้างหลังนะครับนี่ผมก็จะมือเดียวเหมือนกัน นะครับไอชอนมือเดียวนะฮะ คือถ้าเรากดเงี้ยเราจะสามารถดึงคันเกียร์ไปข้างหลังได้นะครับ ไอ้ห่าเอ้ยมือเดียวมันจะลำบากจริงว่ะ ชอนมือเดียว อึ๊บ อึ๊บโอ้ยไม่ไปเอาละครับต้อง2มือนะฮะช้อนมือเดียวไม่ได้อีกแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมา นะครับวางไว้ก่อน ทีนี้เราจะเห็นไอตัวครอบนะครับ ดำๆตรงนี้นะเนี่ยดำๆนี่ นะเอานี่คราบน้ำนะอาจจะเคยมีน้ำหกลงไปดำๆนี้คุณผู้ชมจะเห็นเขี้ยวตรงนี้นะครับ เป็นเขี้ยวนะตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้ นี่ตัวนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มันจะมี4จุดอ่ะนี้ อันนี้ให้เราเอา ปากแบนเล็กนะครับแงะแล้วก็ยกมันขึ้นมานะครับตรงนี้มือเดียวไม่ได้ละ2มือ ตอนนี้ผมก็ได้แงะมันจนออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ไปงัด ฝั่งนู้นต่ออย่าลืมปรับเบาะให้ถอยหลังไปให้สุดก่อนนะ หลังจากแงะเสร็จแล้วนะผู้ชมครับออกแรงนิดนึงนะเราก็จะทำให้มันลอยแบบนี้นะครับลอยแบบนี้นะ มันเราจะไม่เอาออกนะครับเราจะไม่เอาไอ้ตัวครอบคันเกียร์ออก หรือเอามือจับออกนะตัวนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับตอนนี้คุณผู้ชมเอากรรไกรตัดตรงนี้ได้เลย ตัดตรงนี้ นะครับให้เป็นเส้นนะโอเคครับ หลังจากที่ผมตัดแล้วนะฮะตัดให้ขาดเลย นะครับผมก็จะเอามาร้อยเข้าตรงนี้ แล้วก็คล้องมันนะครับสามารถบิดได้นะมันเหนียวมาก ตัวนี้ก็สั่งซื้อในแอปออนไลน์ได้เลย นะฮะ โอเคมือเดียวไปได้อีกแล้ว ชอนมือเดียวไม่ไหวมาเอ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ผมจะเอาให้ได้แหละ ผมไม่ยอมหรอก จะมาสู้คนได้ยังไงวะ เรียบร้อยครับผมตอนนี้เข้ารูปแล้ว แล้วก็จัดทรงมันเสร็จแล้วเราก็วางเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นนะครับตรงนี้ก็ มาอยู่ข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บโอเคแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็ให้มันอยู่ในแนวราบ เรียบร้อยครับผมครับ เพิ่ม นะสามารถปรับคันเกียร์เคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับผมครับ ตรงนี้ผมขอดูก่อนนะ เราต้องเอามันไปอยู่ในจุดที่มัน โอเคอย่างนี้ ถูกต้องเลย ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะ โอเคแจ๋วแล้วก็เสร็จแล้วนะครับให้เราประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับโดยกดลงไปหรือตบลงไปตรงๆนะเริ่มเลยครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรียกว่า เราก็ได้แผ่นกันฝุ่น กดตรงนี้นะเซฟ ปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็นช่องที่เสียบกุญแจนะครับ กดตรงนี้ โอเคแล้วก็เลื่อนดูนะมันสามารถไปมาได้แล้วนะครับแล้วก็ ไม่มีติดขัดอะไรนะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ประกอบ กลับไปตามเดิมนะครับโดยเริ่มจากตัวนี้นะ ก็ค่อยๆถอดออกไป นะอันนี้ตั้งเบรกมือเรียบร้อยแล้วเบรกมือสูงริ้วเลย นะครับอย่าลืมนะเอาสายนี้ออกมาด้วยนะ ตบตบมันฮะ พวกนี้มันเป็นกิฟ เรียบร้อยครับ พอมันสนิทแล้วนะฮะ เราก็มาใส่ตัวนี้ นะครับ อันนี้คือวิธีแบบง่ายนะครับคุณผู้ชม จะได้ไม่ต้องเสียหัวเกียร์นะ เพราะว่าบางคนถอดหัวเกียร์มานะผมคิดว่ามันค่อนข้างยากอยู่นะ ก็มันดึงออกแรงอยู่อะนะฮะ ก็เลยคิดว่าวิธีนี้โอ้อันนี้มือเดียวไม่ได้แล้วสองมือ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดลงไปตรงๆครับ ตรงนี้กดเบาๆได้เลยนะถอยหลังนิดนึงแล้วก็เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตั้งแต่ว่าตอนนี้แผ่นกันฝุ่นคันเกียร์ของเราก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ได้แผ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเอาละครับใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นประโยชน์หน่อยนะครับ โอเค กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ